เหมือนกับที่ พี่การใส่นะ ตอนนี้ก็เริ่มของช้างที่นี่ บางทีก็มากกว่าแอดเองด้วยซ้ำนะคะโห ก็คืออิ่มแหละ หาอะไรทำ หาอะไรเล่น จะว่าไม่หนาวก็ก็ไม่เชิงนะคะ อากาศมันก็เย็นตอนนี้นั่งอยู่บนหอคอยนะคะ งาช้าง เออก็จะมีลมวิววิวนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มเย็น แอดใส่เสื้อยืดปกติไม่ได้ใส่เสื้อคลุมเหมือนกับที่ พี่การใส่นะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นมาบ้าง น้องคมแสนก็มีการคลายหนาวด้วยการ คลุมผิวนะคะ ด้วย ดินทราย ก็เป็นวิธีการคลายความหนาวในแบบฉบับของช้าง ขอสอบถามค่ะช้างตัวเมียสามารถทำหมันได้ไหม ในทางการแพทย์แอดไม่สามารถรู้ลึกซึ้งถึงขนาดนั้นด้วยนะคะ ก็ก็ยังไม่เคยเห็นว่ามีการทำหมันในช้างนะคะ